สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างสบายดีเนาะ ได้ดูเรื่องสื่อรักปีศาจจิ้งจอกภาคเรือนรักป่าไผ่กันไหมเอ่ยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือดูคุณหลิวเฉียอี้ด้วยนะจากพานพบอีกครายามบุปผาโปรยปรายค่ะ ก็สำหรับ2เรื่องนี้นะคะ พระเอกของพวกเราทั้ง2เรื่องก็มีฉากที่ต้อง นะคะอาบน้ำเพื่อนๆค่ะ พวกเราก็จะได้เห็นช่วงครึ่งตัวนะคะ <laughs> จริงๆแล้วก็ถือได้ว่าเป็นกำไรของพวกเราละกัน ก็ไม่ใช่ว่าเราจะหื่นอะไร แต่ว่าก็มีให้ดูแล้วมันก็รู้สึกดีต่อใจเนาะสำหรับในเรื่องของสื่อรักปีศาจจิ้งจอกนะคะ ภาคเรือนรักป่าไผ่ก็นำแสดงโดยคุณหลิวซือซือแล้วก็คุณจางอวิ๋นหลงนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็คือเรารู้อยู่แล้วจุดหมายปลายทางเนาะสำหรับภาคนี้ก็คงจะได้เห็นพระเอกของพวกเราอ่ะก็คงจะยังคงหายใจอยู่ในช่วงตอนจบนะคะ แต่ว่าผมก็ต้องขาวไป แต่จริงๆแล้วทุกคนน่ะในภาคนี้ทุกคนเลยนะคะ มีนู่นเลยมีจุดหมายปลายทางเดียวกันคือสุสานหมดเลยนะคะ <laughs> สำหรับภาคนี้เพราะฉะนั้นท่านใดที่ดูแล้วก็แอดวานก็ให้เรียกได้ว่าวัคซีนเนาะเป็นช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับจิตใจแล้วนะคะ skill ตับทองต้องมานะคะ ส่วนถ้าเกิดในเวอร์ชันละครนั้นจะเหลือเอาไว้ให้พวกเราดูสักตัว2ตัว3ตัวอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ให้กำลังใจแล้วก็เยียวยาพวกเราละกันค่ะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะพานพบอีกครายามบุปผาโปรยปลายนั่นก็คือคุณหลิวเฉียวอี้แล้วก็คุณหูอี้ฉวนนะคะพระเอกหล่อมากนางเอกน่ารักมากค่ะ ก็ถือได้ว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับทั้งคู่นี้ก็มีชายหนุ่มรูปงามแล้วก็หญิงสาวสวยมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเรือนรักป่าไผ่บอกเลยว่าโอ้โหค่ะ1ใน4ของวงการบันเทิงจีนมารวมกันอยู่เรื่องนี้นะคะ มีทั้งความสวยความหล่อแล้วก็เป็นแนวอารมณ์แนวเซียนเซียนะคะ ผ่านด่านเคาะมีความน่าตื่นเต้นมีเอฟเฟกต์พิเศษนะคะ มีทุกอย่างอยู่ใน2เรื่องนี้เพื่อนๆสามารถจะดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามว่าแข่งกันไหมเรื่องนี้แหมมันก็มีจุดประสงค์เพื่ออันนั้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าแพลตฟอร์มเจ้าภาพของทางทั้งคู่ก็มีความแตกต่างกัน แต่ถามว่า ในเรื่องของพานภพนะคะพานภพอีกคราก็มา on air ให้ดูที่ทางไอชีอีด้วยเพื่อนๆก็จะได้ดูกันง่ายขึ้นในประเทศไทยนะคะมาพูดถึงคุณจางอวิ๋นหลงกันก่อนนะคะ เขาเป็นผู้ชายหน้าหวานแล้วก็ปกติไม่ค่อยได้เห็นผลงานที่เป็นจีน costume โบราณของคุณจางอวิ๋นหลงที่มาแบบเต็มๆนะคะ full option ขนาดนี้มาก่อนแบบแอดหวานเพิ่งจะได้ดูเรื่องนี้แหละแอดหวานว่าเป็นเรื่องแรกนะคะ ที่เป็นแนวที่เสื้อผ้าหน้าผมก็ดีเลิศไปหมดเลยนะคะ แถมบทแล้วก็ตัวละครทั้งหลายเนี่ยก็คือแบบมาเต็ม เพราะฉะนั้นแล้วคุณจางอวิ๋นหลงเองก็เป็นนักแสดงที่มีทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็เราจะได้เห็นว่า สังเกตดีๆเนาะเขาหล่อมากเลยนะเพื่อนๆแล้วก็หุ่นก็ดี <laughs> มีความโดดเด่นนะคะ ตอนนี้เขาก็อายุ 37 ปีแล้วไม่น่าเชื่อเลยเนาะหน้าอ่อนมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะทำให้ความนิยมของคุณจางอวิ๋นหลงนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้สำหรับเรื่องนี้นะคะก็มีinternational rating นะคะก็อยู่ที่ 8.1 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าก็เกิน 8 ขึ้นมาใช่ไหมคะ ทีนี้การที่ได้มาประกบกับคุณหลิวซือซือเนาะเรื่องนี้สำหรับบทบาทของคุณหลิวซือซือก็ยังคงเชิดเชิดเลิศเลิศอยู่นะคะ มีความมั่นใจ ก็ดูทำหน้าทำตาก็คล้ายๆกับเรื่องอื่นๆที่ผ่านมา แต่ว่าเธอสวยอยู่แล้วไงเพื่อนๆเธอเป็นคนสวยแล้วเธอก็มั่นใจ <laughs> ในเรื่องนี้ก็มั่นใจด้วยนะคะ ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทางด้านของคุณหลิวเฉียวอี้นะคะ Ambassador ค่ะของ เป็นแบรนด์ของไอ้นี่เลยนะคะ ตัวแทนโฆษกแดนเทพนะคะ ก็สร้างความประทับใจไม่แพ้กันแถมบทละครนะคะ มาเลิศมากค่ะ บทละครหวานว่าดูมันมีความตื่นเต้นมากกว่าในนวนิยายต้นฉบับนะคะ ในนิยายต้นฉบับมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็เผยความลึกลับขึ้นมานะคะ แล้วก็มีการแบ่งเป็นชาติภพชาติภพชาติภพอย่างชัดเจน แต่ว่าในส่วนของละครนี้พวกเราก็จะได้ดูอะไรที่มันมีความแปลกใหม่ไปจากในนวนิยายต้นฉบับ แต่ว่าไฮไลท์สำคัญสำคัญก็ยังมาอยู่นะคะ ก็คุณหลิวเฉียวอี้เกิดเมื่อปี 1000 นะคะ 990 ค่ะ 90 เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อายุประมาณ 35 ปีเท่านั้นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่ามาเรื่อยๆ มาเรียงๆเลยค่ะ <laughs> สำหรับคุณหลิวเฉียวอี้เนาะแอดหวานว่าเวลาที่เขาอยู่แบบไม่ได้เข้าฉากเนี้ยเหมือนตอนที่อยู่ในกองถ่ายจะมีความหลังค่อมๆนิดนึงเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าเฮียรู้สึกว่าเฮียตัวสูงก็เลยอาจจะต้องค่อมๆตัวนิดนึง <laughs> ก็ขอให้อย่าค้อมไปมากกว่านี้นะคะ ส่วนสำหรับหูอี้ชวนนั้นน่ารักมากในบทของภูตดอกไม้นะคะ ปีศาจน้อยหงหนิงนั่นเองค่ะ นี่หลังจากที่เรื่องนี้ออกอากาศมาไม่นานนะคะ ทั้งสองเรื่องก็มีการแข่งขัน แล้วก็มีการพูดคุยของชาวเน็ตบนอินเทอร์เน็ตอย่างดุเดือดเลยนะคะ ฉากที่ทำให้ทุกคนกรี๊ดแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันมากๆ ก็เป็นฉากที่นักแสดงนำชายทั้งสองเรื่องค่ะ ทั้งคุณจางอวินหลงแล้วก็คุณหลิวเฉียอี้นั้นนะคะ ก็ถอดเสื้อแล้วก็อาบน้ำนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเปรียบเทียบกันด้านกายภาพก็ไม่ได้มีความได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันนะคะ แต่ว่าในบทคือมันต้องมีเพราะว่าเป็นการพัฒนาสุนทรียศาสตร์ทางอารมณ์นะคะของผู้ชมเองแล้วก็เพื่อความสมเหตุสมผลเนาะเพราะว่านางเอกของเราอย่างในเรื่องไอ้พันภพอีกขานี้ก็แหมเข้ามาตลอดเลยคือเป็นในลักษณะของนางเอกไร้เดียงสาไงนางเอกเพิ่งจะได้ร่างออกมาไม่นานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้รู้จักอะไรเลยนะคะ ความรักก็ไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นก็ชอบเข้าหาพระเอกของพวกเรานะคะ ติดติดติดพระเอกนั่นเองค่ะ <laughs> ฉากของในเรื่องนี้ก่อนละกันไอ้สื่อรักปีศาจจิ้งจอกนะคะ ภาคเรือนรักป่าไผ่ค่ะหวังเฉียนหงเย่นะคะ พระเอกนั้นก็แช่น้ำพุร้อน อันนี้เพื่อรักษาการบาดเจ็บของเขานะคะ แม้ว่าฉากนี้จะดูสบายๆตาในตอนแรกค่ะ แต่ว่าฉากนี้พระเอกของเราคุณจางอินหลงนั้นโอ้โหมีเลือดไหลออกมาตามหูนะคะ ซึ่งก็ทำให้ตายแล้วรู้ถึงความเจ็บปวดเจ็บปวดนะคะระหว่างขณะที่หวังเฉียนหงเย่กำลังแช่น้ำอยู่ในอ่างอาบน้ำค่ะจู่ๆนางเอกของพวกเราก็มาปรากฏตัวขึ้นก็ทำให้บรรยากาศดูอึดอัดเล็กน้อยนะคะเพราะว่าพระเอกนั้นก็ต้องเหมือนในเรื่องมันต้องเปลือยเปล่าแต่ว่าในตอนถ่ายทำเขาคงใส่อะไรไว้ข้างล่างพวกกางเกงเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับทักษะการแสดงแล้วก็รูปร่างของคุณจางอวิ๋นหลงในฉากนี้ก็สร้างความประหลาดใจให้กับพวกเราเป็นอย่างมากเลยนะคะได้ทุกอารมณ์เลยค่ะต่อมาเป็นท่านจินซิวนะคะหลิวเฉียวอี้ของพวกเราบ้างค่ะเขานะคะทำไมต้องแช่น้ำในบ่อน้ำพุร้อนคือถอดเสื้อเพื่อกำลังฝึกฝนอยู่เพื่อนๆขาบ่มเพาะ <laughs> ฝึกฝนพลังนะคะอยู่ในบ่อน้ำพุร้อนค่ะแล้วก็มีเรื่องราวสุดฮาแล้วก็แสนหวานก็เกิดขึ้นเนื่องจากการบุกรุกโดยไม่ได้ตั้งใจของหงหนิงนางเอกของพวกเราค่ะพระเอกนั้นก็โอ้โหกำลังตั้งใจฝึกฝนก็ต้องเกิดความเขินอายนะคะเมื่อต้องเผชิญกับความอยากรู้อยากเห็นไปหมดเลยค่ะของหงหนิงนางเอกของพวกเรานะคะในขณะที่หงหนิงใสๆซื่อๆก็ไม่ได้ปิดบังความตื่นเต้นของนางเลยค่ะซึ่งในฉากนี้นะคะให้อีกความรู้สึกหนึ่งเพราะว่าพระเอกก็ไม่ได้บาดเจ็บเนาะมันเป็นความแบบขำๆแล้วก็อบอุ่นในหัวใจนั่นเองค่ะแสดงให้เห็นถึงความน่ารักแล้วก็เคมีระหว่างตัวละครทั้งสองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ในฉากเรื่องไหนที่เหมือนละครไอดอลมากที่สุดก็ต้องบอกว่าเป็นฉากอาบน้ำของคุณหลิวเฉียวอี้นี่แหละก็คือไอดอล <laughs> พระเอกอาบน้ำอยู่นางเอกก็บังเอิญเข้ามาโอะอะนะคะอุ้ยแต่ละนะคะ <laughs> ซึ่งก็แน่นอนว่าฉากนี้พวกเราชอบดูนะคะดึงดูดคนดูให้ดูนั่นเองค่ะทีนี้เขาก็พูดถึงว่าไอการถ่ายทำไอฉากอาบน้ำเนี่ยของเครื่องแต่งกายโบราณนั้นนะคะเขาบอกว่าการเซตฉากเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเพราะว่าฝ่ายผลิตนะคะต้องการที่จะให้ได้ภาพที่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอฉากเนี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะต้องแช่น้ำไม่ต่ำกว่า 5-10 ชั่วโมงค่ะทีนี้สำหรับในเรื่องนี้นะคะเรื่องพานพบอีกคราเนี่ยแอดวานได้รู้จากคำสัมภาษณ์ของคุณหลิวเฉียวอี้เนาะตอนออกงานอีเวนต์นะคะที่โปรโมทนะคะเพื่อนๆคุณหลิวเฉียวอี้บอกว่าอีฉากเนี้ยถ่ายไป10ชั่วโมงเบาๆค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหนะคะณจุดนี้ก็เรียกได้ว่าแช่กันตัวเปื่อยเนาะแต่คงไม่ได้ตลอดเวลาไหมคงอาจจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงหรือเปล่าเอ่ยนะคะซึ่งสำหรับของคุณจางอวิ๋นหลงนั้นแอดหวานไม่รู้ไม่มีข้อมูลเลยนะคะถ้าเพื่อนๆหาเจอก็สามารถจะมาแชร์บอกแอดหวานได้ว่าคุณจางอวิ๋นหลงนั้นไปพูดที่รายการไหนหรือเปล่าเอ่ยว่าเขาต้องแช่น้ำนานแค่ไหนในฉากที่เขากำลังรักษาการบาดเจ็บอยู่นะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะที่เป็นข้อถกเถียงให้มีคนพูดถึงกันบนโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองเมื่อพระเอกนะคะก็แข่งกัน <laughs> แข่งกันถอดเสื้ออาบน้ำนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะพวกเราก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆพวกเราแค่คนดูนะคะก็มีพระเอกหล่อๆถอดเสื้อให้ดูเราก็ดูนั่นเองนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ